ปัญหาเรื่องของอาการลงพุงเป็นปัญหาที่พบได้บ่อยนะคะ แล้วก็เกิดได้กับทุกคนแม้แต่ในคนผอม สำหรับในคนผอมที่รู้สึกว่ามีหน้าท้องหรือว่าพุงป่องอยู่ตลอดนั้น สาเหตุก็ต้องแยกก่อนค่ะ ว่ามาจากปัญหาของการที่มีไขมันสะสมบริเวณหน้าท้องเยอะ หรือว่าเป็นปัญหาที่มาจากในเรื่องของระบบย่อยแล้วก็การดูดซึมของลำไส้ค่ะ ในกรณีที่ปัญหาเนี่ยมาจากในเรื่องของระบบย่อยแล้วก็การดูดซึมของลำไส้เนี่ยเราจะสังเกตว่าในบางครั้งเนี่ยเวลาที่เราตื่นมาในช่วงเช้าๆเนี่ยหน้าท้องเนี่ยยังแบนราบดี แต่พอช่วงบ่ายๆเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องพุงเนี่ยที่ป่องออกมา ร่วมกับอาการแน่นอึดอัดในท้อง หรือถ้าเกิดว่าในบางคนเนี่ยที่มีปัญหาในเรื่องของระบบลำไส้มากเนี่ยอาการก็อาจจะเป็นตลอดเวลา แม้แต่หลังตื่นนอนหรือว่าหลังจากเข้าห้องน้ำแล้วได้ ในกรณีแบบนี้ค่ะก็พบว่ามักจะเกิดมาจากปัญหาในเรื่องของการแพ้อาหารบางอย่างเรื้อรัง รวมไปถึงในเรื่องของการเสียสมดุลของแบคทีเรียในลำไส้ และบ่อยครั้งเรามักจะพบว่าอาการเหล่านี้ค่ะมักจะมาร่วมกับของอาการของภูมิแพ้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภูมิแพ้ทางเดินหายใจ หรือว่าภูมิแพ้ผิวหนัง รวมไปถึงปัญหาสิวค่ะ ส่วนถ้าอาการลงพุงนั้นมาจากปัญหาในเรื่องของไขมันที่สะสมบริเวณท้อง เราก็ต้องแยกก่อนค่ะ ว่าไขมันตัวนั้นเป็นไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนัง หรือว่าเป็นไขมันที่อยู่ลึกลงไปในช่องท้อง ในคนผอมที่ลงพุงเนี่ยส่วนใหญ่เราจะพบว่าปัญหาเนี่ยมักจะมาจากไขมันที่อยู่ลึกลงไปในช่องท้องมากกว่าค่ะ หรือที่เราเรียกกันว่า visceral fat ไขมันกลุ่มนี้ค่ะมักจะเกาะอยู่กับอวัยวะภายใน ไม่ว่าจะเป็นตับ ตับอ่อน ไต หรือว่าลำไส้ค่ะ โดยปกติแล้วไขมันในช่องท้องเหล่านี้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องสัมพันธ์กับปริมาณของไขมันใต้ผิวหนังนะคะ ดังนั้นเราจึงพบคนที่แม้จะดูภายนอกผอมเนี่ยแต่ก็มีปัญหาลงพุงได้ค่ะ ไขมันในช่องท้องเหล่านี้ค่ะ เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดปัญหาสุขภาพ หรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆตามมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูง โรคความดันโลหิตสูง หรือแม้แต่ปัญหาในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองตีบตันค่ะ ส่วนสาเหตุของการสะสมไขมันในช่องท้องเหล่านี้ก็มาจากหลายสาเหตุด้วยกันนะคะ อย่างเช่นข้อแรกก็คือในเรื่องของอายุค่ะพออายุมากขึ้นเนี่ยปริมาณไขมันที่สะสมใต้ผิวหนังเนี่ยจะลดลง แต่ปริมาณไขมันที่สะสมในช่องท้องเนี่ยจะเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อ 2 ก็คือในเรื่องของความเครียดค่ะ โดยเวลาที่เราเครียดเนี่ยฮอร์โมนความเครียดตัวหนึ่งที่ชื่อว่าคอร์ติซอลเนี่ยจะเป็นตัวไปกระตุ้นการสะสมของไขมันในช่องท้องได้ค่ะ และข้อ 3 ก็คือมาจากในเรื่องของอาหารค่ะ โดยอาหารที่เป็นตัวไปกระตุ้นให้เกิดการสะสมของไขมันในช่องท้องนั้น ก็จะเป็นกลุ่มพวกน้ำตาลแล้วก็แป้งขัดขาวค่ะ รวมไปถึงกลุ่มไขมันทรานที่อยู่ในอาหารแปรรูปอีกด้วยค่ะ สรุปแล้วคนที่ผอมแต่มีปัญหาลงพุงเนี่ยก็จำเป็นจะต้องแยกสาเหตุก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้รักษาได้อย่างตรงจุดอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุใดก็ตาม ก็มักจะก่อให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาได้มากมายค่ะ